ถ้าเว้าฮอดว่าวนี่ ท่านสมศักดิ์จำที่เราไปมีตติงกันได้บ่
ได้อยู่
อยู่ไสเกาะ
อยู่โตโยต้าดีเยี่ยมเลยหัวจะแม่มาหน่อยหนึ่ง
กับอยู่หม้องใดอีกเกาะหม้องหนึ่ง
กับอยู่ทงดงเมา
ดงเมา ทางลัดไปบ้านท่าบ่อบ่
ใช่
ตอนนั้นมีพวกใดมาแหน่ ทีมงานใดมาแหน่
ก็ทีมงาน ที่สนิทที่สนิทที่สุดคืออยู่กับ ทีมงานบุรีรัมย์
ทีมงานบุรีรัมย์บ่
ใช่บุรีรัมย์นี่คือวาวเพิ่นนี่เต็มเครื่องติด ระบบไฟฟ้าทุกทุกดวง
ที่ว่าสนิทนี่จำชื่อเพิ่นได้บ่
จำชื่อตั้งแต่ไอ้ซักกะลินได้
พี่ศักรินบ่
ใช่พี่ซักกะลิน
พี่นัทบ่
ใช่
พี่นัทบ่
แมน
จำไผได้อีกแหน่
กะ คันเห็นหน้าจำได้เลยว่าบ่กล้าถามชื่อเพิ่นนะ
อืม จำได้ทุกคนบ่
แล้ว จำได้เบิดทุกคนละมานั่นแต่ว่า
เป็น เป็นจั่งใดเพิ่นมาตั้งไกลมาแต่ว่าทางบุรีรัมย์พู้น เป็นจั่งใดประทับใจเพิ่นบ่
ประทับใจคือว่า เพิ่นนี่ มามา เพิ่นก็สิฮักเมืองอุบลคือกันล่ะ เพราะว่าเพิ่นก็สิฮักบ่าวเจ๋งคือกัน
เพิ่น เพิ่นมานี่เพิ่นเต็มที่แรงบ่ทีมงานเพิ่น
เต็มที่คือว่า ข่อยก็ได้ไปอยู่ไปกินน้ำเหล้าแล้วก็พอได้ใส่ข่อยไปให้เป็นดีว่าข่อยคนพื้นที่นะ
อื
พอพอได้ฮู้ว่าหม่องไหนอยู่ตลาดหม่องไหน
ม
ห้องน้ำหม่องไหนเขาเข้าอะนะ
คิดฮอดเพิ่นบ่
คือฮอดอยากให้ปีนี้ขอให้ชาวบุรีรัมย์มาอีกเด้อ
บ่ บ่ต้องว่าแต่ชาวบุรีรัมย์ จังหวัดอื่นก็ได้แม่นบ่ทุกจังหวัด
แม้แต่ว่าดินก็ได้แต่ว่า
บ่
ชาวบุรีรัมย์นี่ ผมประทับใจแล้ว คือว่าเพิ่นเป็นกันเอง
ทีมงานหยังเกาะ ทีมงานสะแงะบ่
ชะแงะ
เออ <laughs> ทีมงาน ทีมงานสะแงะแม่นบ่
ที่ว่าจะแงะ ใช่
แม่นบ่ ว่าวขึ้นดีทุกตัวบ่ท่านสมศักดิ์
แมน วาวขึ้นดีทุกตัวระบบสิระบบไฟนี่มีทุกดวงวาวเพิ่น
บ่คือว่าวอยู่อุบลแม่นบ่
บ่ วาววาวบุรีรัมย์สวยที่สุดเลย
โอ้ สวยที่สุดบ่
อืม
คนหน้าตาดีบ่
คนก็มีแต่ผู้รูปรูปหล่อๆนะเออแล้วก็มั่กมักวาวมักเล่นเพื่อแบบว่า
แน
เป็น เป็นเป็นเป็นวาวแบบ ดึกดำบรรพ์เล่นเล่นมาเล่นมาเล่นมาแบบ ต่อเนื่องกันมานะ
อืม สนุสิว่าวมันดังจั่งใด เสท่านสมศักดิ์ลองสาธิตมึง
เห็นว่าวก็ดื้อดื้อดื้อ
มันดังใดเกาะ
ดื้อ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 
โอ้ ท่านสมศักดิ์ แน่นอนแท้วะ
อยากให้ชาวบุรีรัมย์มาหลายๆเด้อปีนี้
อื ม ปีนี้เอาบ่สิพาไปบุรีรัมย์ สิพาท่านสมศักดิ์ไปงานห้วยลาดไปบุรีรัมย์เลยจะไปบ่ สิไปนำบ่
ถ้าบ่มีเก๋ง ถ้าบ่มีเก๋งไปซักก็บ่ไปถ้าเจ๋งถ้าเจ๋งไปซักก็ต้องไปคือกันเพราะว่า
โอ้ อื ม
ตอนนี้
ได้ ได้ข่าวว่าทางอุบลนี่เขาคิดโปรเจกต์ว่าเขาจะไปร่วมงานอยู่
บุรีรัมย์บ่
บุรีรัมย์ในงานห้วยลาดงานแข่งว่าวแต่ไปร่วม คือ
อ๋อไปร่วม
คือ คือบ่าวเจ๋งนี่ก็คือไป ไปร่วม ไป ไปร่วม ไปร่วม แต่บ่เน้นแข่งขัน
โอ้เอาวาวเอาวาวไปโชว์
สร้างความมิตรสัมพันธ์
อ๋อเข้าใจ
ดีที่สุดแม่นบ่
ดีที่สุดเลยสร้างมิตรสัมพันธ์ การที่ดีที่สุดก็คือเฮ็ดศัตรูให้มาเป็นมิตร
โอ้บ้า
เฮ็ดศัตรูให้มาเป็นมิตรก็คือว่าดีที่สุดแล้ว
อืม มื้อนั้น โอ้ยท่านสมศักดิ์ก็ค่อยยกเด้อเบิดหลายเด้อนี่
<laughs> เขาบ่ได้กินอยู่กินแต่น้ำกินกาแฟบ่ละสองป๋องล่ะ
สุดท้ายนี่จะฝากอิหยังฮอดพี่ซักกะรินบ่พี่ซักกะริน บางเทื่อมามึงโพสต์มามึงหยังเขาทีมงานเขาก็บอกว่า โอ้ยคิดถึงสมศักดิ์เลย เวลาไปไหนมาไหนใช้ง่ายจริงๆ
เขาว่าว่า
แม่นอ้ายเพิ่นว่า
อ่าเพราะว่า ง่ายก็ง่ายแล้วเพราะว่าข่อยเคารพและนับถือพวกบุรีรัมย์มานะ คือว่าพวกพวกเพิ่นนี่
อืม
บ่เคยถือโต
บ่เคยถือตัว
บ่เคยถือโต
นิสัยดีพร้อม
นิสัยดีว่าประทับใจเพิ่น
ประทับใจทุกคนทีมงานเลย
ประทับใจทุกทีมทุกทุกก่อนทุกคนของบุรีรัมย์ทีมงานของเพิ่น
อืม
มีแต่ผู้เว้าดีๆ
นี่ นี่คือเว้าเฉพาะบุรีรัมย์เนาะ
แต่ว่าบุรีรัมย์
อืม
แต่ว่าอยากให้มา มีตติ้ง อยู่บุรีรัมย์นั่นทั่วภาคอีสานเลยไผสิบ่จักว่าวทั่วภาคอีสาน
อืม บ่อ่ะ
แม่น
จะปิดคลิปดีแล้ว ฝากหยังถึงพี่ๆน้องๆอยู่บุรีรัมย์แหน่
อันก็คือว่า ชาวบุรีรัมย์เอ้ยยังฮักและเคารพคือเก่าเด้อมากอะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็สิ ต้อนรับเต็มที่ถามว่าอุบลเดี๋ยวสิต้อนรับเต็มที่กับบ่าวเจ๋ง
อื ม โอ้ โอเคครับ
โอเคครับ
สวัสดีเพิ่นแหน่
ขอบคุณครับอ้ายซักกะลิน